องดังขัดติยา จากพระปรีชาชาญของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระประสบการณ์ด้านวิศวกรรมการบินเป็นอย่างดีท่งทราบถึงเหตุและปัใจจัยในการใช้อากาศยานที่ต้องเหมาะสมกับภารกิจอันเป็นที่มาของเครื่องบินพระราชทานเซสนา a 8 8 2 t ให้กับกองทัพบ,บกเพื่อใช้ในภารกิจทางทหารด้านทุรการและการช่วยเหลือประชาชนเป็นสำคัญ ื่องบินพระราชทานเซสนา1 8 2ทีสามารถปฏิบัติภารกิจบินลาดตระเวนเฝ้าตรวจทางอากาศสนับสนุนงานป้องกันบรรเทาสาธารณภัยค้นหาและกู้ภัยบินสำรวจตรวจสอบพื้นที่ภัยธรรมชาติทั้งจากอุทกภัยอากีภัยหรือวาตาภัยตลอดจนค้นหาผู้สูญหายในพื้นที่ป่าภูเขาทะเลนับเป็นอากาศยานที่มีประสิทธิภาพ เสริมการทำงานร่วมกับการใช้ยุโทโธปรกรณ์ของกองทัพบกได้เป็นอย่างดีเครื่องบินพระราชทานเซตหน้า 182T จำนวน3เครื่องเข้าไปจําการที่กองพันธุ์บินที่21กรมบินศูนย์การบินหันบกจังหวัดกรุบุรีครับเป็นเครื่องบินใช้งานทั่วไปขนาดเล็กมีระบบเครื่องช่วยเดินอากาศที่ทันสมัย ทำให้สามารถปฏิบัติการบินได้อย่างปลอดภัยสามารถบินได้นานกว่า5ชั่วโมงซึ่งนิยมเอาไปใช้งานในเรื่องของการค้นหาผู้ภัยปัจจุบันเราใช้ในภารกิจของสนับสนุนในพื้นที่กองทัพภาคที่3ครับในภารกิจการลาดตระเวนตรวจการตามแนวพื้นที่ชายแดนก็เป็นเรื่องของการระวังป้องปามการกระทําสิ่งผิดกฎหมายต่างๆตัวอย่างเช่นในเรื่องของการลักลอบผลยาเสพติด การตัดไม้ทำลายป่าการลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายอีกภารกิจหนึ่งก็เป็นภารกิจในเรื่องของการบรรเทาสาธารณภัยและช่วยเหลือประชาชนเป็นในเรื่องของการแก้ไขปัญหาไฟป,ป่าและหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือสามารถปฏิบัติในเรื่องของการค้นหาและชู้ภัยได้จะใช้เป็นในส่วนของด่านแรกในการปฏิบัติภารกิจสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้อย่างทางันที นะครับเรามีความภาคภูมิใจครับที่เราได้รับเครื่องพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดไม่ได้ที่องค์ท่านได้พระราชทานเครื่องให้กับกองทัพบกเราเซสนา 182T หมายเลข82076ปฏิบัติภารกิจสนับสนุนกองทัพภาคที่3ในการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันในพื้นที่ภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่โดยตั้งแต่เดือนมกราคม2565ถึงปัจจุบัน ได้บินลาตระเวนสำรวจไฟป่าและจุดความร้อนในพื้นที่ภาคเหนือจำนวน18เที่ยวบินรวม48ชั่วโมงถือเป็นยุทธโปกรณ์1หนึ่งที่ช่วยแก้ปัญหาไฟป่าและหมอกควันในปี2565นี้ลดลงได้ถึง60อรจะปฏิบัติภา,ารกิจ อย่างเต็มกําลังความสามารถรเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับเพื่อเป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อไปครับด้วยสำนึกในพระมหาการุณาธิคุณกองทัพบกขอสืบสารพระราชปณิธานนําเครื่องบินพระราชาทานเซสนา 182T ไปใช้ในภารกิจช่วยเหลือประชาชนอย่างคุ้มค่าและเกิดประสิทธิภาพสูงสุดเพื่อภาร,รกิจทหารและงานบรรเทาภายัย